ใครตั้งชื่อได้โดนใจเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเรียกเจ้าสิ่งนี้กันในคลิปหน้านะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าให้ใช้แค่ 3 พยางค์นะฮะสำหรับสิ่งที่คุณหนึ่งถืออยู่ในมือนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นปอกทุกคน ตรงนี้เขาเป็นด้าม เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ
เป็นการออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย มีด้ามจับที่ยาว ปอกเอาไว้สำหรับเก็บเป็นผ้า และมีพลาสติกปิดคมมาให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเป็นมีด อีกฝั่งหนึ่งเป็นเลื่อย คุณภาพงานตามที่เห็นเลย
ใครที่ตั้งชื่อได้นะครับ เหมาะสมกับอันนี้นะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ บอกเลยว่าฝั่งที่เป็นมีดก็เอาไว้ตัดนะครับ ฝั่งที่เป็นเลื่อยก็ตัดเช่นเดียวกันครับ แต่เป็นการเลื่อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะใช้งานได้ดีไหมนะครับ
ต้องออกตัวก่อนว่าคุณหนึ่งเป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับ และไม่ได้เตรียมตัวสำหรับงานออกแรงแบบนี้เลย จึงไม่รู้ว่าควรจะต้องไปลับคมก่อนใช้งานหรือเปล่า ฝั่งเป็นมีดถ้าใช้งานถัดไป ถ้าลับคมมาก่อนคุณหนึ่งว่าคงใช้งานได้ดีมากๆ ส่วนฝั่งที่ออกแบบมาเป็นเลื่อยสำหรับการใช้งานครั้งแรกของคุณหนึ่งถือว่าใช้งานได้ดีมาก จัดว่าเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ สามารถใช้งานได้หลากหลาย เกิดเหตุฉุกเฉินถ้ามีไว้ในบ้านรับรองไม่ผิดหวัง
ได้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ฝั่งคมมีดคุณหนึ่งว่าควรจะไปลับคมให้มันคมกว่านี้สักหน่อยนะฮะมันจะได้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งเลื่อยบอกเลยว่าเวลี่กูดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจไม่เห็นพิกัดในคลิปให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้นะครับ